ไม่มีขอบเขตไปเลยลูกมหากรุณาไปเลย อย่ามัวแต่แค่อะไรอยู่นะแค่นี้แค่นั้นอะไรอยู่ มหากรุณาไปเลยลูกไม่มีขอบเขตไปเลย สภาวะไม่เอาสภาวะลักษณะไม่ใช่การเอาในลักษณะลูกไม่ใช่การเอากันในไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่แค่ไม่เกี่ยว ไม่มีขอบเขตไปเลยมหากรุณาไปเลยลูก ถ้าแค่อะไรมันจะแค่วิบากทันที แค่จิตก็แค่วิบากแค่อารมณ์ก็แค่วิบากแค่ความคิดก็แค่วิบาก แค่ลักษณะแค่สภาวะแค่วิบากหมดแค่สติก็แค่วิบากแค่สมาธิก็แค่วิบาก แค่นิ่งแค่เฉยก็แค่วิบาก จะไปแค่อะไรก็แค่วิบากหมดเลย ไม่มีขอบเขตไปเลยลูกไม่มีขอบเขตไปเลยไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลย ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองลูกไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวเองอยู่แล้วลูกก็ไม่มีขอบเขตไปเลย มหากรุณาล้างไปเลย ไม่ก็ไม่เอาไม่อยู่แล้วนี่ลูกไม่เกี่ยวก็ไม่เอาไม่เกี่ยวอยู่แล้วนี่ ไม่ใช่แค่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่แล้วนี่ลูกไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆ มหากรุณาไปเรื่อยๆเรียกว่าว่างล้างว่างล้างว่างล้าง มัวแต่ตรงอะไรมัวแต่แค่ไหนมัวแต่แค่อะไรทีไรก็วิบากทุกที ลำบากทุกที ไปแค่จะไปแค่จิตแบบไหนแค่ใจอย่างไรนั่นก็ไม่ได้เลยลูกตันทันทีวนทันที ลำบากทันทีหรือเรียกว่าวิบากทันที ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ไม่มีขอบเขตในการว่างล้างไปเลยลูกไม่มีขอบเขตในการไร้ร่องรอยล้างไปเลย ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเกรงอกเกรงใจไม่ต้องบรรยะบรรยัง ไม่ต้องมัวเสียดายกายเสียดายจิตไม่ต้องห่วงกายห่วงจิตไม่ต้องห่วงดูห่วงรู้ห่วงเห็น ไม่ต้องห่วงสัมผัส ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเสียดายความคิดความเห็นความหมายอะไร ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่เอาแม้กระทั่งไม่เองลูก ปลดล็อกเลย อย่ามัวแต่ไปล็อกอะไร ปลดล็อกดีๆ ไม่เกี่ยวกับไม่เองดีๆลูกปลดล็อกดีๆอย่ามัวแต่ไปล็อกอะไรอยู่ ไม่เอาไม่ไปเลยลูกไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลย ไม่เอาไม่ไปเลยลูกไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย มันจะได้ปลดล็อกไปเรื่อยๆจะมาแค่นิ่งไม่นิ่งแค่เฉยไม่เฉยก็ยังล็อกอยู่อย่างนั้นน่ะ ยังวนเวียนอยู่ อิสระไม่อิสระอะไรนะ มันไม่ใช่อะไรกับอะไรดังนั้นยังไม่ใช่มัวแต่อิสระไม่อิสระอะไร มันไม่ใช่อะไรในอะไรลูกมัวแต่อะไรในอะไรมัวแต่อิสระไม่อิสระนั่นมันเป็นความหลงเท่านั้น ไม่ดีๆไม่เอาไม่เองไม่เกี่ยวกับไม่เองแล้วจะโปรดสังสวัฏเป็น จบช่วยวัฏฏะเป็น เองเลยที่ลูกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเองเลยลูกนะ เยื่อใยในจิตในสภาวะจิตมันเยอะไงอะไรในอะไรอะไรในจิตอะไรในดูอะไรในรู้อะไรในเห็นอะไรในสภาวะลักษณะในนอกสัมผัสอะไรในอะไรเนี่ยมันเยอะมากเรียกว่าความอะไรวรใน การพัวพันผูกพันกับธาตุกับขันธ์กับจิตวิญญาณกับระบบสัมผัสผัสสะอินทรียตนะนอกใน มันเยอะ แต่นั้นก็เองเลยเรื่อยๆลูกเองเลยก็ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอ่ะเองเลย ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ดีๆ มันจะได้ ว่างล้างทั้งในทั้งนอกไปด้วยกัน และไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองพร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างลูกมันจะได้คลายช่วยหลุดช่วย ว่างล้างช่วยกันไปเรื่อยๆ อย่างนั้นแหละเรียกว่าจบช่วยกัน พร้อมไหมสิพร้อมกำลังแห่งการโปรดอะไรเล่า พร้อมตื่นพร้อมโพล่งไปในสรรพสิ่ง อุปโลกกำลังในการโปรดไปด้วย ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยไปพร้อมกับการ อุปโลก นะกำลังลูกการตื่นการโพล่งไป ถ้ามันไม่มีขอบเขตไปแล้วเนี่ยมันก็ ออโตเมติกไปแล้วลูกในการโปรดนั่นนะ แต่ถ้ามันยังไม่ไปมันยังไม่มหากรุณาไปก็ดีๆสิทุกอย่างตื่นไปด้วยกันทุกอย่างโพล่งไปด้วยกัน กำลังแห่งการโปรด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ย พร้อมไปกับความตื่นความโพล่งลูกสังสวัสดิ์พร้อมกันไปเลย ไม่งั้นก็จะมัวแต่สงวนท่าทีโดยไม่รู้ตัว อยู่แค่นิ่งแค่เฉย อยู่แค่ดับอยู่แค่คิดว่าดับอยู่แค่รู้สึกว่าดับมันอะไรแล้ว กรรมรุสัยอยู่เลย ยังกรรมนุสัยอยู่เลย ไม่เข้าก็ออกไม่ออกก็เข้า เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวไม่นิ่งอะไรไปอยู่แค่นิ่งไม่นิ่งไปอยู่แค่เฉยไม่เฉย ยังมีขอบเขตอยู่แค่กรรมนุสัยอยู่เลย ไอ้ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันทะลุกรอบแห่งกรรมนุสัยทั้งหมดลูก มันจะไม่ใช่อะไรในนิ่งไม่นิ่งไปเองไม่ใช่อะไรในเฉยไม่เฉยไปเอง เมื่อไม่เกี่ยวแล้วมันก็คือไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอ่ะแล้วมันจะอะไรเล่า พร้อมกันไปกับสังสวัฏนั่นแหละคือความไม่มีขอบเขตมหากรุณา นั่นแหละเปิดกว้างไปลูกเปิดกว้างไปแบบไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกัน เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าแคบไปเอง ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลยลูกเดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไปเองยิ่งกว่าอากาศธาตุไปเอง นั่นคืออะไรเล่าเรียกว่าว่างล้างนั่นเอง เอาละในสังสารวัฏภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นกรรมก็เป็นเวรกันมาเป็นวิบากกันมานะทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดีเหมาะควรไม่เหมาะควรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ได้ตรงต่อนิพพานกับนิพพานไปด้วยกันนะเอาโหสี เอาโหสี เอาโหสี